ยาปฏิชีวนะ หรือที่คนมักเข้าใจและเรียกกันผิดว่าเป็นยาแก้อักเสบ และใช้ยาปฏิชีวนะเหล่านั้นเพื่อรักษาอาการอักเสบทุกชนิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิด ความจริงแล้ว ยาปฏิชีวนะคือยาสำหรับรักษาโรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย ยาปฏิชีวนะ ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 80 ปีที่แล้ว เคยถูกขนานนามว่าเป็นยาปาฏิหาริย์ เพราะเป็นยาชนิดแรกที่สามารถช่วยชีวิตคนจากโรคติดเชื้อแบคทีเรีย เช่น วัณโรค หรือโรคปอดบวมให้หายขาดได้ ปัจจุบัน ยาปฏิชีวนะอาจไม่ใช่ยาปาฏิหาริย์อีกต่อไป เพราะยิ่งเราใช้มากขึ้น ยิ่งทำให้เชื้อดื้อยาเร็วขึ้น นั่นหมายถึง ประสิทธิภาพของยาปฏิชีวนะในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดลง ยาปฏิชีวนะบางตัวจำเป็นที่ต้องเก็บไว้สำหรับรักษาโรคติดเชื้อดื้อยาชนิดรุนแรง แต่เรากลับเอามาใช้ในโรคที่หายเองได้ เช่น หวัดเจ็บคอ หรือท้องเสียอาหารเป็นพิษ จึงก่อให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยา ทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาสูงถึงปีละ 700,000 คน สำหรับประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาปีละกว่า 30,000 คน หากไม่ช่วยกันแก้ปัญหานี้ ในอีก 30 ปีข้างหน้า คนทั่วโลกจะเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาสูงถึง 10 ล้านคน สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น ขณะที่อัตราการดื้อยาเพิ่มสูงขึ้น แต่ในช่วง 30 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่มีการคิดค้นยาปฏิชีวนะชนิดใหม่เลย เนื่องจากบริษัทยาเห็นว่าเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่า เพราะเมื่อใช้ไปได้ไม่นาน เชื้อก็พัฒนาให้ดื้อต่อยาชนิดนั้น ทำให้ขายยาชนิดนั้นไม่ได้อีกต่อไป จึงหันไปลงทุนในการผลิตยาชนิดอื่นแทน เช่น ยาเบาหวาน หรือความดัน เพราะในระยะยาวสามารถทำรายได้ได้มากกว่า หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เราทุกคนจะตกอยู่ในภาวะอันตราย เพราะแทบจะไม่เหลือยาปฏิชีวนะไว้ใช้รักษาโรคติดเชื้อ ทั้งการรักษาโรคติดเชื้อทั่วไป การผ่าตัด การเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ รวมถึงเคมีบำบัด ทั้งหมดนี้ล้วนต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาทั้งสิ้น เพื่อให้เราทุกคนยังคงมียาปฏิชีวนะไว้ใช้ได้นานๆ แผนยุทธศาสตร์การจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพประเทศไทย พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 จึงกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อที่จะจัดระเบียบช่องทางในการเข้าถึงยาปฏิชีวนะของประชาชนให้เหมาะสม โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ เช่น แพทย์ และเภสัชกร เป็นผู้ให้คำแนะนำและดูแลการใช้ยา การจัดระเบียบการเข้าถึงยาปฏิชีวนะนี้ จะทำให้เราทุกคนเข้าถึงและได้รับยาปฏิชีวนะที่ถูกต้อง เหมาะสมกับโรค และป้องกันไม่ให้เราใช้ยาปฏิชีวนะแบบผิดๆ โดยความรู้เท่าไม่ถึงการ และนี่คือเหตุผลที่เราจะซื้อยาปฏิชีวนะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม แต่ระบบนี้จะดีกว่าเดิม เพราะจะมีแพทย์และเภสัชกรมาช่วยกลั่นกรองการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างเหมาะสมให้แก่ท่าน